ทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มารดา12 บาทขึ้นไปใส่กระปุกอย่าคิดว่าเดี๋ยวเจอหน้าแล้วค่อยให้ใส่ไว้ต่างหากแยกเลย ไม่เกี่ยวถ้ามีชีวิตอยู่เอาไปให้ไม่มีชีวิตอยู่ทำบุญไปให้ อย่าได้ขาดทุกครั้งที่มีรายได้ นะบิดา21 บาทขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเพราะได้เลี้ยงดูมารดาตัวเองด้วยเลี้ยงดูครอบครัวอะไรต่างๆด้วยนะครับตรงนี้ ครูบาอาจารย์19 บาทเกิดขึ้นอย่างไร นะครับเกิดขึ้นว่าเมื่อ มีการไปดูดวงหนึ่งครั้งจะดูดวงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จะ50 บาท100 200 300 500 1,000 10,000 1อะไรก็แล้วแต่19 บาทจะต้องใส่กระปุกออมสินหรือใส่อะไรต่างๆไว้เพื่อไปให้ครูถ้าครูยังมีชีวิตอยู่นะครับ เอาไปให้ท่าน เป็นการ เลี้ยงดูหรือเป็นการดำรงวาสนาของตัวเองก็คืออุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ถ้าท่านล่วงลับไปแล้ว เอาไป ทำบุญเอ่ยชื่อท่านถวายให้ท่าน ครูบาอาจารย์บางคนที่เขาล่วงลับไปแล้วเราไม่รู้จักที่สูงขึ้นก็ เหมาไปหมดเลยว่าครูบาอาจารย์ทุกๆคนที่สืบเนื่องมา แล้วก็จะลงวาสนาฉะนั้นบุคคลที่ ชีวิต บางคนนะครับย่ำแย่มาจนถึงอายุ87 88มีนะ มาเจออาจารย์อาจารย์สอนให้เป็นแบบนี้3 เดือนชีวิตเปลี่ยนเลยนะแค่3 เดือนเท่านั้นนะชีวิตเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าวาสนาเริ่มเกิด เราจะปล่อยให้วาสนาหมดไปตายไปพร้อมกับตัวเราเองเฉลอ ใช่ไหมครับ เพราะคนเราเกิดมาถ้าไม่มีวาสนาไม่ได้เกิดนะ มีวาสนาได้เกิดแต่เราไม่ทำให้วาสนาเราอ่ะเหมือนต้นไม้แคระไม่เคยใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำพรวนดินไม่อะไรต่างเลย
เพราะเราเกิด
ทำไปเพื่อบำรุงสังขารอย่างเดียว
เพราะเราเกิดเพราะว่ายังไม่หมดกรรมยังมีกรรมอยู่
กรรมแปลว่าการกระทำ กรรมแปลว่าการกระทำตามศัพท์บาลีแปลว่าการกระทำฉะนั้นคนเราถ้าไม่ว่าจะยังไงถ้ายังมีเกิดมันก็ต้องมีกรรม
มีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีกรรมไม่ดีก็เกิดไม่ดีกรรมดีก็เกิดดี
กรรมดีเกิดดีกรรมไม่ดีเกิดไม่ดีถูกไหมคะฉะนั้นการกระทำใดๆมันมีดีบางแบบ กับมีไม่ดีบางแบบนะ เพราะว่ามนุษย์มักจะใช้ความรู้สึกของตัวเองไปวัดเหมือนกับเรียนวิชาโหราศาสตร์ถ้าใช้ความรู้สึกตัวเองไปวัดโดยตัวเองมีภูมิรู้เท่าไหร่หรือ มีสติปัญญาเท่าไหร่มักจะเอาตรงนั้นไปใส่ตรงจุดนั้นแล้วจะเกิดปัญหาเช่น ในโลกนี้ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะแต่มีอะไรควรไม่ควร ถ้าทำอะไรในสิ่งที่ไม่ควรในบางที่ก็จะเกิดกรรมไม่ดีนะ แต่ทำในสิ่งตรงนี้ดีอยู่ แล้วตรงนั้นเขาชอบ กลายเป็นกรรมดี ผลที่ออกมาจะได้ดีคือบุญถูกไหมคะแต่ไปบางที่พูดจาแล้วปรากฏว่าพูดตรงนั้นดีเขาชอบมากแล้วเกิดบุญขึ้นมาแต่ไปพูดตรงนี้แหมมันไส้ เครียดทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเกิดการกระทำไม่ดีเกิดบาปขึ้นมาฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราทำอะไรก็ต้องทำตามกาลเทศะไม่ใช่ทำตามความคิดว่าฉันทำถูกต้องแล้วดีมันจึงดี ผิดนะเพราะดีตามกิเลสที่ตัวเองคิดไม่ได้ถือว่าเป็นกรรมตามหลักของพระพุทธเจ้าบอกนะกรรมตามหลักของพระพุทธเจ้าบอกคือทำ กรรมตามจังหวะเวลา ให้ถูกต้องให้ประจวบเหมาะแล้วจึงเกิดผลดีขึ้นมา
ไม่หลงตัวเอง
ฉะนั้นกรณีตรงจุดนี้ นะครับสำคัญมากในหลักวิชาโหราศาสตร์ นะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาไหว้ครูกันก่อนนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับแล้วก็ว่าตามอาจารย์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนมัสการ คุณครูบาอาจารย์ ขอให้ฝึกสอน ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เรียนรู้ประกรณ์ โหราศาสตร์ คณะวิทยากิจ ขอจงประสิทธิ์ สัพพมงคล สวัสดี จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลาย ผู้มุ่งกมล ประสาทสมนัส จัดพระจงเจต บำบวงสรวง สิทธิเคารพ นบน้อม พร้อมกายวจีจิต บรรจงสัพพะสกาวรามิตร อุทิศแก่ท่านบรรพครู โหราจาริ อ้างเดิมการ พรหมทั้งสี่ มีกสิณพรหม เป็นอาทิเหตุ ผู้บำเพ็ญฌาน ประเภท เลขคำนวณกิจ เสริมประสิทธิ์ สริตสัพพคัมภีร์ โดยวิธีทางโหราศาสตร์ ทบทวนธาตุแบ่งปัน ปักดิถีเดือนวัน ฤดูกาลทั้ง12ฐานนพเคราะห์ รู้แม่นเหมาะ พื้นภูมิพิภพ แจ้งเจนจบ ญาณวิถี จงปราณี โปรดรับ สักการะ สัพพพิธาน พลีกิจ ซึ่งผจงจิต น้อมอภิวัน ศพประโยชน์พลัน เจริญช่วย เอื้อนอำนวย พรพิสูจน์ แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลาย ที่ศึกษา ในวิชาโหราศาสตร์ ปกรณ์ ทั้งผู้สอน และผู้เรียน จงเพียรเพิ่มพูนสวัสดิ์ แจ้งเจนจัด เจนจำนง แม่นมั่นคง ทุกคัมภีร์ ขออย่ามี วิปลาส ด้วยอำนาจ ประนมนบ น้อมเคารพ คุณครูบาอาจารย์ จงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า ผู้เรียนผู้ศึกษา สำเร็จพร้อม สมประสงค์โสทิเทิน ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนบน้อมสักการ บูรพาคณาจารย์ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยาแก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ด้วยใจนิยมบูชา ข้อเดชกตเวทิตา อีกวิริยภาปัญญาให้เกิดแตกฉานศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวีแก่ชาติและประเทศไทยเทินปัญญาวุฒิกะเร เตเต ทินโนวาเทนามามิหัง